ภิกษุสามเณรฉันภัตตาหารเช้าครับผม
สารทโว ดุลาโส สุนาทั้งหลาย
เทิงอาสนะสงฆ์กับนิมนต์ครับ
ผู้
ขอแห้งผู้ชาย
สาวงหาสางนิลพานผู้ใจ
ประเคน สำหรับพระเขานะครับ
สงเสือนหางหอนตังโหตอฟังธรรมจำในท่านตนดี
นิมนต์หลวงพี่นิมนต์ลูกเณร ฉันเข่าก่อนลูกฉันเข่าก่อน
ทางกษัตริย์ทั้งสี่เดินประเทศสื่อว่าวันนภเวตต่อไปแต่นานที่ยาม ทางกษัตริย์ทั้งเสียงบองหัวที่จักไปเห็นคนเดินไปทำสักใส ว่ายังป่าไม้แด่วงกฏทางเที่ยวโลนเดินสันใด ยังโยงไกลเหลือไกลเข้าตามว่ายังเหลือวิสัยจังหอนบอกแล้วตอนต้นงายเหตุจางคนไม้หงเหตุ โห ว่าแม่นพายาเวสสันนอนตนพันแผ่ว ตนในท่านสร้างแก้วครับนี้จากบุรีทุงยาง ได้ความลำบากทั้งลูกและเมียนางคนเที่ยวทางหำไอ ห้องเหตุอินดูกุณาพายอดไทยทั้งสี่มองอ่านจากทรงอยู่ใด ห้องไอรวมองเที่ยวทางห้องว่าอุ้ยโนพายุเอ้ยตนบุญบาง สาเวยวิบากแห่งกรรมบันไดเห็นในไพ่คำนี้เสียจาง ผ่านภาคจากบุรีตนผ่านจอมพ้นเอ้ยกำพา มีคอยขาแลนตำหลังอานิจจังยังแต่ลูกกับเมียถูกยังหาย ทวงเทิงตนและนอธรรมทางประการเสนโตตันทาอาหาปัทสะพนตนอยู่กาว สร้างสอนเจ้าสารีบุตรในจิรปิฎกอาจารย์เจ้า ยกใครมีปิยายดังนั้นกล่าวพายอดแก้วเทศนาเป็นข้าทาวาอีทั้งปัสสติวันนี้ ดังนี้เป็นเขาในเจ้า ทั้งสองยังบ่หูหองทุกอย่างอันเมจางไปอยู่ในไผ่ดงกวาง เห็นมากไม้และดอกไม้เกินหินทางห้องให้แล้วอย่างใด วอนพ่อเมียแก่นไทยเหนียวคอก็คาเลสมเสนาบุญมาก ต้นไม้หลากอ่านลงมาหานทาสองไทยเก็บเอาได้ดังประสงค์และหน้าอัฏฐาทัดนันบันนางแก้ว ราชสมาธิภูมิลาคณดีลำเลิศเห็นแล้วเกินอัศจรรย์ คนหัวสั้นเยียงยางคำเกียงตัวเคียงตนนางมงคลโอดบ่ได้ ก้มกับไหวทุนพอควันว่าข้าแต่พาอยู่หัวเอ้ยเจ้าคอย เจ้าคอยข้าน้อยเกิดอัศจรรย์พาจอมทำนางอยู่เก่าพาลูกเต่าทั้งสองมีปองอยากได้ ต้นใบอ่อนอนุโมทนาอูอินดูกุณาเด็กน้อย ผู้ ใส่ กามทุนสารสาธุการสมพันธ์พลแผ่วมีพลแผ่วเสื่นสมบานเกียนเถิงท่านให้แล้วสองแก้วบัวเสียใจเดินทางไกลสมเสริญมีแล ตามบนทางดังนานบานข้าทาพา เอม พระเจ้าสิเทศนาแก่ธรรมเทศนาแก่สารีบุตรตนวิริสุทธิ์ด้วย พระปัญญาขีปิสุปิทายาคาโนมายาทากาดังนี้เป็นข้าว ดูลาสาลีบุตรในเมื่อพระกษัตริย์ทั้งสี่บงหัวที่ไปเดินไกลใด สามสิบโยชน์อันเทวดาโพดกุณายอมมาฆ่าบ่ให้ บ่อยากลำบากสองกุมารกันดานเวียง น้ำด้วยสิ่งเหลือวิสัยเดินออกไปเป็นเวลาเมื่อเข้าป่าเสไสถึงเมืองไกลสุดเขตแห่งเศร้าเจนตลาดสวามาตุลนครเป็นเมืองอันบวรสมเสือน ท้าวทั้งพญาหกหมื่นเป็นกษัตริย์พอเวลาเย็นคำคอย พายอดซอยถึงเมืองบ่อนเครื่องลำบากบ่อนทุกอยากเดินยางกันเดินทางเกินสามสิบโยน เทวดาโพดกุณายอมมาฆ่าถวายไทยจึงมาถึงได้สีสวัสดี พามผู้มีเบสัตตลาดพระบาทเจ้าภาคศาลานอกพระลาในไกเขน อ่านเศร้าเจตตลาเตียวไปมาสามาธิส่วนดังนั่งลาสมาธิ ผู้มีของวัจดีกับไหวแก่พระแก้วแก่นผัวขวัญแห่งตนว่า นางมงคลเซนพระบาทบ่ให้ขาดของดีนางเทวีนวดปานคันพระบาท เห็นเวลาจางไกลคำนางขินหามหาอุบายเพื่อจ้างให้คนทั้งหลายหูเหตุว่าพระเวสสันดรเจ้าเสด็จเข้ามาอยู่เมืองนางบุญเฮืองออกอยู่ภายนอกเพราะให้พ้นเกตขอของตาคนไปมา เห็นนางนานบ่อาจจากไกลหนียิ่งผู้ดีบ่ใส่น้อยนำโดยหอยบ่นิวานบองข่าวสารเหตุแก่เจนตลาดกษัตริย์เท่าพญาทั้งหง ตกใจพร้อมกันมาเต็มศาลาพร้อมด้วยเครื่องลานบานนาการถามทูลสามเกียนไทยเฮ เหตุใดจึงเดินฝูงเสนามารแห่งพระบาทอยู่ทั้งใดเรือ เกินพอยไพ่กาศึกบางเบียนหรือเครื่องแขนปากกันใด จึงได้ หนีเมืองมาผีมาถึงนี้ขออยู่สมัยก็การเทิน ประการหนึ่งพระราชาปิตามารดาแห่งมหาราชกับอมาตย์หมู่มุนตี ยังอยู่ดีบ่หอนก็คาลือสวาคตเตอันวาการแห่งมหาราชเจ้า ฝูงข้ามีใจเสินยินบานเป็นอันดีเป็นประโยชน์มาไพ่ผลให้ฝูงข้าอยู่เย็นใจก็ข้าเทิน ตานทาอาทาในกาลาบันนันบันพระเวสสัตตลานบานกษัตริย์จักบอกประวัติอันตนมาอาหากวาง กุศลเจวามิสมาดังนี้เป็นเขาดูลาสหายความสำบายในแลภายนอกเขาบอกบ่สงกาพาลาสาปิตามนาผู้เงา สองแจ่มเจ้าคอยอยู่สวัสดี ปานาตังด้วยมีแท่อ่างหางอันว่า เฮาพระบาททรงศรัทธาบ่ขาดพระบาทได้สร้างเกี่ยวเป็นท่านแก่ พระมนาจารย์ผู้ประโยชน์และสร้างตัวนาน เป็นสร้างเพื่อแก้วมงคลจำเริญผลไผ่แผ่แก่สิพีเป็นสร้างดีการประเสริฐสงข้ามง่างอนงามสะอาดเฮาพระบาทให้เป็นท่านเศร้าเมืองพาเกียรติแขนเมื่อสอเสียดพระบรปิตา พร้อมกันผ้าเกี่ยวโกดกุมใส่โทษครับนี้เฮาจักไปบวชเป็นซี่เป็นละสีทรงเพนอยู่ในประเทศเขาวงโกฏอดสะธรรมเพียรจิตใจท่านทั้งหลายจงให้เฮาไปตามวิสัยความสลาดในพระบาล อยู่จำศีลดีกองขานเทิน